ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด ผมต่อสายไปที่คุณธานีแสงรัตน์ครับท่านอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงต่างประเทศ เพราะว่ามีข่าวคราวจากสวชุดหนึ่งของสหรัฐของพรรคเดโมแครตในคณะกรรมาธิการวิเทศสัมพันธ์พูดถึงการชุมนุมในประเทศไทย น่าสนใจเพราะว่าผลการเลือกตั้งของสหรัฐนั้นเพิ่งยืนยันว่าโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตจะเป็นประธานาธิบดี และยังไม่ทันที่โจไบเดนจะเข้าไปนั่งในทำเนียบขาวนั้น สวกลุ่มหนึ่งของพรรคเดโมแครตอย่างน้อยเก้าคนเนี่ยก็ได้เสนอญัตติหรือว่ามติขึ้นมาให้กรรมาธิการทั้งชุดและรวมไปถึงจะต้องลงมติกันในวุฒิสภาพูดถึงจุดยืนของสวเหล่านี้ต่อการชุมนุมในประเทศไทย ก็มีหลายประเด็นนะครับที่ผมคิดว่าทางกระทรวงต่างประเทศเราก็คงจะกำลังเตรียมที่จะชี้แจงหรือว่าชี้แจงไปแล้วเพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจนจากฝ่ายรัฐบาลไทยนะครับท่านอธิบดีธานีอยู่ในสายสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับกลับมาเจอกันที่กรุงเทพอีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับผมเคยพูดคุยกับท่านธานีตอนที่เป็นทูตอยู่ที่เวียดนามนะครับหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องนี่แหละวิเคราะห์ท่านทูตก็ช่วยวิเคราะห์เรื่องของอาเซียนเรื่องของเวียดนามประเทศไทยกลับมานั่งตำแหน่งอธิบดีกรมสารนิเทศนี่ผมเห็นหนักเลยเหนื่อยเลยงานเยอะเลยนะครับท่านอธิบดี <laughs> เกี่ยวข้องกับข่าวนี่มันตลอดเวลานะมันไม่มี
ครับ
ว่าเก้าโมงเช้าห้าโมงเย็นไม่มีใช่ไหมท่านประสบการณ์เป็นไงตั้งแต่หนึ่งตุลาเป็นต้นมาเนี่ย
ก็เหมือนมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตลอดเวลาครับที่เราที่เราจะต้องอธิบายนะครับให้ความรู้เสริมเสริมสร้างความเข้าใจครับ
ครับ ครับ
ให้ให้ข้อมูลกับประชาชนครับ
ในยุคสมัยโซเชียลมีเดียด้วยนะครับมันจะไม่สามารถที่จะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแถลงกันแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวขอเวลาไปตรวจสอบหน่อยนี่ไม่ได้เพราะว่าเขาต้องการคำตอบหรือข้อมูลเดี๋ยวนั้นเลยนะครับกรณีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้คนสนใจอยู่ท่านอธิบดีได้ให้ข้อมูลตอบอะไรไปที่คณะสวชุดนี้เลยยังครับที่อเมริกา
กระทรวงต่างประเทศก็มีการประสานงานไปครับนะครับกับคณะทางทางผู้ที่สมาชิกนะครับ
ครับ อืม
เป็นการภายในครับแล้วก็ทางจริงๆแล้วเป็นหน้าที่หลักของทางสถานเอกอัครทูตณกรุงวอชิงตันนะครับ
ครับ อืม
สถานทูตก็ประสานงานกับทางวุฒิสภารัฐสภาผู้แทนราษฎรอันนี้เป็นหน้าที่ปกติ
ครับ
ของสถานทูตที่กรุงวอชิงตันอยู่แล้วนะครับผมก็เคยประจำอยู่ที่นั่นนะครับก็ก็ประสานงานกันอยู่ครับ
ครับ ครับ อืมครับประเด็นต่างๆที่กล่าวอยู่ใน แต่เรียกว่าร่างข้อเสนอก็ได้ใช่ไหมคือขั้นตอนมันคือยังไงเราอธิบายให้คนไทยที่ติดตามข่าวนี้ฟังว่ามันคือยังไง
คือ ครับคือวุฒิสมาชิกนะครับหรือสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐเนี่ยนะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่ของเขาเป็น
ครับ
staffer นะครับ
ครับ
เขาก็ร่างนะครับข้อมติหรือร่างข้อกฎหมายนะครับที่เขาสนใจขึ้นมานะครับแล้วก็นำเสนอต่อวุฒิสมาชิกนะครับหรือหรือสภาผู้แทนราษฎรในกรณีนี้เป็นสภาเป็นวุฒิสมาชิกอยู่ในคล้ายๆกับคณะกรรมาธิการต่างประเทศของเรา
อืม อ่าใช่
นะครับจะทำเหมือนจริงๆทำหน้าที่เหมือนกันเลยนะครับ
ครับ
วุฒิสมาชิกกลุ่มนี้ครับ
ครับ
ก็นำโดยนำโดยที่เราทราบนะครับท่านวุฒิสมาชิกทามี่ดักเวิร์ธนะครับกับดิกเดอร์บินนะครับเป็นวุฒิสมาชิก
จำไม่ได้ ครับ
จากพรรคเดโมแครต
ครับ
จากรัฐอิลลินอยส์ทั้งคู่แล้วครับก็มีวุฒิสมาชิกท่านอื่นๆ
อืมอืม อืม
จากพรรคเดโมแครตด้วยกัน
ครับครับ
นะครับนำเสนอร่างข้อมติครับเป็นร่างข้อมติที่ต้องนำเสนอขั้นตอนต่อไป
อืม
เมื่อเมื่อมีร่างแล้วก็ก็ต้องนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการต่างประเทศของวุฒิสภาสหรัฐนะครับเมื่อผ่าน
ใช่ ครับ
ถ้าถ้าผ่านคณะวุฒิสภาคณะกรรมาธิการแล้วเนี่ยก็นำนำเสนอต่อ
ครับ
วุฒิสภา
อืม
สหรัฐเพื่อลงคะแนนเสียงต่อไปครับ
ครับครับเนื้อหาหลายตอนเนี่ยที่ทางรัฐบาลกระทรวงต่างประเทศของเราคงจะต้องชี้แจงใช่ไหมเช่นเรื่องว่าจับคนแล้วร้อยเจ็ดสิบกว่าข้อหาค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็เป็นการกีดกีดกั้นเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นต่างๆชี้แจงไปยังไง
ครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เอ่อทางสถานทูตก็ก็ ประสานงานอยู่นะครับชี้แจงอยู่นะครับ
อืม ครับ
แต่ผมอยากเรียนผ่านคุณสุทธิชัยด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยนะครับรัฐบาลไทย
ครับ
จริงๆมีส่วนที่มีเห็นตรงกันกับทาง วุฒิสมาชิกนะครับก็คือว่ารัฐบาลไทยเราสนับสนุนหลักการประชาธิปไตยตามที่ปรากฏอยู่ในร่างข้อมติอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
นะครับประชาธิปไตยนั้นเนี่ยหลายประเทศที่ผ่านมาเนี่ยก็ มีความมีสิ่งท้าทายนะครับประเทศไทยก็มีสิ่งท้าทายเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
เราก็อยากเห็นไปถึงจุดนั้นครับว่าเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพในการแสดง
อืม อืม
สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมนะครับในประเทศไทยเนี่ยได้รับการ
ครับ
สนับสนุนแล้วก็ปกป้องนะครับ
อืม
ที่ผ่านมาครับรัฐบาลไทยก็ได้มีความอดทนอดกลั้นนะครับ
อืม อืม
อย่างสูงนะครับในการบริหารจัดการดูแลการประท้วงนะครับ
ครับ
ท่านจะเห็นได้ว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ได้ใช้กำลังทหารหรือพกพาอาวุธนะครับแต่อย่างใดนะครับ
อืม ครับ
ยกเว้นหมวกป้องกันจราจรโล่กระบองเท่านั้นนะครับแม้กระทั่ง
อืม
เจ้าที่ตำรวจก็ถูก ถูกผู้ประท้วงทำร้าย
ครับ
ก็ก็มีนะครับจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
อืม ครับ
ส่วนการใช้มาตรการมีการน้ำฉีด
อืม
สองสามครั้งนะครับก็ทำเพราะว่ามีความจำเป็นในสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
อืม อืม ครับ
เช่นผู้ประท้วง พยายามที่จะเข้ามาในเขต หวงห้ามนะครับบริเวณหน้ารัฐสภาก็ดีนะครับ
อืมอืม ครับ
ซึ่งซึ่งอาจจะนำไปสู่การเข้าไปในในรัฐสภาก็ได้นะครับเพราะว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับอันนั้นก็แล้วผู้ประท้วงได้มีการโยนโยนระเบิดควันเข้ามาด้วยนะครับ
อืมอืม ครับ อืมอืม
เจ้าที่ตำรวจก็ปฏิบัติตามขั้นตอน
ครับ
พระราชบัญญัติชุมนุมอย่างเคร่งครัดนะครับ
อืมอืม
ตามขั้นตอนสากลอย่างอย่างเคร่งครัดครับ
อืม
ก่อนหน้าที่จะมีการฉีดน้ำเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการเตือนเป็นระยะระยะ
ครับ
นะครับตามอันนี้ตามหลักปฏิบัติสากลทุกอย่าง
อืม อืม
อันนี้เราก็เราก็ ประสานงานครับกับกับทางเจ้าหน้าที่ของของรัฐสภา
ครับ ครับ
สหรัฐนะครับให้เขาทราบว่าขั้นตอนของเราเป็นอย่างไรนะครับ
อืม อืมครับครับ ส่งไปที่ไหนยังไงบ้างสถานทูตแน่นอนก็คงรู้จัก staffer ของสวพอสมควรใช่ไหมครับเพราะว่าที่วอชิงตันดีซีเนี่ยเป็นที่ชุมนุมของคนทุกฝ่าย <laughs> ที่กิจกรรมการเมืองมีอยู่ทุกซอกหมืดหลืบของ วอชิงตันดีซีเลยใช่ไหมครับ
ครับสถานทูตของเรานะครับก็ทำทำหน้าที่ประสานงานกับรัฐสภาสหรัฐเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเรามีความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ระดับต่างๆนะครับในกรณีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สถานทูตก็มีการประสานงานครับกับคณะกรรมาธิการต่างประเทศหรือ
ครับ อืม
Senate Foreign Relations นะครับของของของวุฒิสภาสหรัฐนะครับ
ใช่ อืม อืม
เราก็อีกส่วนหนึ่งที่เรายืนยันนะครับก็คือว่ารัฐบาลเราไทยเนี่ยได้เคารพหลักการสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมมาโดยตลอด
อืม อืม อืม
สื่อมวลชนนะครับคุณสุทธิชัยก็เห็นนะครับว่า
ครับ ครับ
สื่อมวลชนสามารถแสดง ความคิดเห็นทางการเมืองวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อไทยหรือสื่อต่างประเทศ
<laughs> ครับ ครับเอู้อ
นะฮะผ ประท้วงมีสิทธิเสรีภาพในการชุมนุม
อืม
มาโดยรัฐบาลไม่ได้ขัดขวางแม้กระทั่ง
อืม
ที่จริงแล้วตามพระราชบัญญัติการชุมนุมของไทยเนี่ยนะครับ
อืม
ผู้ผู้ผู้ชุมผู้ประท้วงเนี่ยจะต้องขออนุญาต
อืม ครับ
ในกำหนดเขตพื้นที่ที่ชัดเจนเสมอนะครับอันนี้เป็นเป็นหลักปฏิบัติปกติของประเทศประชาธิปไตย
อืม อืม ครับ
นะครับ
อืม
แต่ช่วงหลังๆมาผมว่าหลายครั้งแล้วเนี่ยผู้ชุมนุมก็คงไม่ได้ ขออนุญาต
อืม
การชุมนุมนะครับก็อันดับแรกเลยก็ถ้าไม่ได้ขออนุญาตนะครับก็เป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่รัฐบาลก็
อืม
ก็มีการผ่อนปรนนะครับอย่างที่เราเห็นกันมานะครับ
อืม อืมอืมครับ
อันนี้ก็ รัฐบาลก็ยืนยันนะครับที่จะรับฟังเจตนารมณ์ของผู้ประท้วงมาโดยตลอดนะครับ
อืมครับ แต่ว่าท่านทิบดีก็คงเห็นแหละว่าพอโจไบเดนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยมันก็จะต่างกับยุคสมัยของโดนัลด์ทรัมป์พอสมควรเขาก็จะเน้นเรื่องเสรีภาพประชาธิปไตย
ครับ
มากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐบาลไทยหรือกระทรวงต่างประเทศก็คง ตั้งรับเอาไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับเราเราทราบครับว่า มีความ พรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครตนะครับก็มีความแตกต่างกันนะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องนโยบายภายในประเทศ
อืม ครับ
นะครับส่วนนโยบายต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ทั้งสองพรรคนะครับจริงๆแล้วให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยนะครับในในในการแสดงออกต่างๆนะครับ
อืม ครับ อืม
ส่วนของพรรคเดโมแครตก็อาจจะให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษอันนี้เรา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 ทราบดีนะครับ
อืม อืม
คุณวิชัยคงทราบว่าตอนนี้ทุกทุกฝ่ายก็มองไปที่วันที่ห้า มกราใช่ไหมครับเรื่องการเลือกตั้ง
อืม
ครั้งที่สองนะครับ run off election ที่ที่รัฐจอร์เจีย
ใช่ จอร์เจียใช่
ที่รัฐจอร์เจียนะครับทั้ง
ใช่ ใช่
สวทั้งสองทั้งสองท่านของของรัฐจอร์เจียเนี่ยจะมีการเลือกตั้งกันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็จะวัดกันนะครับว่าในในในวุฒิสภาสหรัฐนะครับ
ครับ อืม
ตรงนี้จะวัดกันเลยว่าจะถ้าถ้าพรรครีพับลิกันชนะก็อาจจะได้อาจจะได้เสียง
ถูกต้อง
ข้างมากเกินมาหนึ่งเสียงในวุฒิสภาสหรัฐหรือไม่อันนี้หรือพรรคเดโมแครตก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็อันนี้ก็จะส่งผลต่อท่าทีของ
อืม อืม อืม
ของของรัฐสภาสหรัฐรวมทั้งในเรื่อง ต่างประเทศด้วย
ครับ ครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเมื่อมีรัฐบาลใหม่ในสหรัฐเนี่ย ความจำเป็นที่ทางไทยเราทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลเนี่ยที่จะต้องสามารถเข้าถึง หรือว่าให้ข้อมูลไปถึง คนที่อยู่ในสภาสภาล่างสภาบน โดยเฉพาะเอ่อเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยที่จะเป็นคนก็ป้อนข้อมูลให้เนี่ยจะสำคัญมาก เครือข่ายต่างๆ ซึ่งเราเคยพูดถึง Friends of Thailand ก็ดีหรือแม้กระทั่ง ล็อบบี้ มีความพยายามของเราเพิ่มขึ้นอะไรยังไงไหมครับ
เราจริงๆแล้วเรามีโครงการที่ในการเข้าหา เจ้าหน้าที่รัฐสภาสหรัฐนะครับแล้วก็วุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ
อืม อืม อืม
อันนี้เป็นองค์ประกอบเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับนอกเหนือจากฝ่ายบริหารนะครับนอกจาก
ครับ
State Department นะครับ
อืม
National Security Council นะครับ
อืม
White House นะฮะแล้วก็มีอีกหลายหน่วยงานนะครับที่ที่ที่สถานทูตเราเข้าเข้าหาอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ
สมัยที่ผมอยู่ก็เราเรามีโครงการ Staff Del หรือว่า Staff Delegation นะครับที่เราเชิญ เจ้าหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะครับ
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่ของวุฒิสภา
อืม
สหรัฐ
อืม
มาเยือนประเทศไทยนะครับเพื่อทำการเรียนรู้นะครับเพื่อศึกษา สภาพสถานการณ์ในประเทศไทยประเด็นต่างๆที่เขาสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องประชาธิปไตยเรื่อง
ครับ อืม
สิทธิมนุษยชนเรื่องของผู้พลัดถิ่นในประเทศไทย
ใช่
เรื่องของการค้ามนุษย์ประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับเราได้เป็นโครงการที่เราจัดขึ้นเป็นประจำนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ทำให้เขารู้จักประเทศไทยเป็นวิธีการสร้างเพื่อนประเทศไทยสำหรับของ Friends of Thailand
อืม อืมอืม อืมอืม ครับอืมใช่
อย่างหนึ่ง ครับ
Friends of Thailand เนี่ยก็จะมีอดีตนักธุรกิจอเมริกันนักการทูตอเมริกันที่เคยอยู่ไทยใช่ไหมครับที่เขาก็รักเมืองไทยเขาก็อยากจะช่วยไทยเนี่ยมีไหมเราตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทางการเป็นเรื่องเป็นราวไหมครับ
แน่นอนครับ จะเรียกว่าเป็นพันธมิตรหรือว่าเป็นเพื่อนของเราก็ได้ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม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 
American Chamber of Commerce หรือ AmCham
ครับ
ในประเทศไทย
อืม
ซึ่งเขาจะทำงานใกล้ชิดกับภาคเอกชน
อืม
สหรัฐในประเทศไทย
อืม
ภาคเอกชนสหรัฐลงทุนในประเทศไทยมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับเป็นผู้ลงทุนกลุ่มแรกๆที่ลงทุนในประเทศไทยเลยเขารู้จักประเทศไทยดี
ใช่ ครับ ครับ
นะครับ
อืมอืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่ม ยู เอส เอ บี ซี นะครับ ยู เอส ASEAN Business Council
ครับ
นะครับเป็นสภาธุรกิจอาเซียน
อืมอืม
นะครับกับสหรัฐนะครับซึ่งจะมีส่วนที่เป็นทำผู้ลงทุนเกี่ยวกับประเทศไทย
ครับ ครับ
ทำการค้ากับประเทศไทยมากครับแล้วกลุ่มนี้
อืม
ก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับฝ่ายบริหาร
อืม ครับ
รัฐบาลสหรัฐไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ตามนะครับ
อืม
ก็จะเรียกว่าเป็นเพื่อนของประเทศไทยก็ได้เพราะว่าเขามีความมีส่วนได้ส่วนเสีย
ใช่
กับสถานการณ์กับพัฒนาการกับการเติบโตทางเศรษฐกิจในประเทศไทย
อืม ถูกต้อง
นะครับเพราะนั้นเราก็
อืม
ทำงานกับเขาอย่างใกล้ชิดนะครับ
อืม
ท่านจะเห็นคุณสุชัยคงเห็นนะครับ
ครับ
กระทรวงต่างประเทศเพิ่งได้มีโอกาสต้อนรับ
อืม
คณะ ยู เอส เอ บี ซี
ใช่ใช่ใช่ครับครับครับเอออืม
พบท่านนายก นะครับเราได้มีโอกาสเผอิญที่จริงเราเราเชิญมา
อืม
เนื่องจากจัดที่ทำเนียบไม่สะดวกนะครับตอนนั้นก็มีเรื่องชุมนุมอะไรกัน
ครับ ใช่
เราก็เชิญมาที่กระทรวงต่างประเทศอันนี้ก็เราก็นับว่าเป็นเพื่อนของเรานะครับที่ทำงานกันอย่างใกล้ชิด
อืม อืม อืมครับ
ก็จะมีส่วนที่ช่วยทางด้านการเมืองด้วยนะ
ถูกต้องถูกต้อง เอ บี ซี คือ ASEAN Business Council
ยู เอส เอ บี ซีครับ
ยู เอสเอ
ยูเอส
บี ซี
ยู เอส ASEAN Business Council
ยู เอส เอ ยู เอสอาร์ ใช่ใช่ก็คือนักธุรกิจเออเมริกันที่มีธุรกิจอยู่ในอาเซียนนะครับอืมครับ
ครับ ครับ เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ๆทั้งสิ้นนะครับทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นด้านประกันภัยทางด้านการเงินนะครับทางด้านอุตสาหกรรมรถยนต์
รายใหญ่อืม อืม อืม ครับ
ทุกสินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่าง
อืม
รายใหญ่ๆจะอยู่ในนี้หมดเลย
ครับ
นะ
ครับซึ่งก็คงได้ความคิดเห็นแนววิเคราะห์จากเขาใช่ไหมครับว่าเมื่อเปลี่ยนแปลงรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย จะนำไปสู่การค้าสำหรับอเมริกากับอาเซียนกับไทยเราเพิ่มขึ้นยังไงสงครามการค้า จีนกับอเมริกานี่จะผ่อนเบาลงหรือเปล่ายังไงเท่าที่ท่านอธิบดีได้ยินได้ฟังเนี่ยแนวโน้มมันเป็นยังไง
เออจริงๆกลุ่ม ยู เอส เอ บี ซี เนี่ยนะครับเขาจะคุยเกี่ยวกับเรื่องลู่ทางการค้าการลงทุน
อืม อืม
และกับประเทศไทยเป็นหลัก
ครับ ครับอืม
นะครับ เอ่อแล้วก็เขาก็จะมีข้อมีข้อขอขอเรียกร้องขอร้องนะครับรัฐบาลไทย
ครับ
ให้มีการผ่อนปลน กฎระเบียบบางอย่างนะครับเพื่อให้สามารถการลงทุนได้สะดวกมากขึ้น
นี่เขาขอเขาขอมายาวนานแล้วนะไอ้ทุกครั้งเนี่ยผมเดาได้เลยว่าเขาจะขออะไรบ้างเรื่องกฎระเบียบเรื่องวีซ่าใช่ไหม
ทางการค้าได้สะดวกมากขึ้น นะครับ ก็เอาพวกนั้นด้วยครับพวกพวกนั้นก็ถือเป็นเป็นเรื่องประกอบครับจริงๆแล้วนะ
เรื่องวีซ่า จะ หลักๆคืออะไรบี
ทางการการอำนวยความสะดวกการค้าการลงทุนเนี่ย
โอไอ อืม
นะครับเอ่อเขาเขาก็จะเราเราก็พิจารณาครับเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วเป็นผลประโยชน์ร่วมกันนะครับคุณสุวิชัยเพราะว่า
ใช่ใช่
ถ้าเขาลงทุนไม่สะดวกในประเทศไทยเนี่ยหรือมีข้อจำกัดที่ที่ไม่ยุติธรรมเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเทียบกับหลายๆผู้ลงทุนหลายๆประเทศเนี่ย
อืม
นะครับก็จะทำให้เขาลงทุนไม่สะดวกในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เป็นรัฐบาลรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ อืม
ไม่ใช่เฉพาะกระทรวงต่างประเทศหน่วยงานเดียวนะครับเราจะมีทางด้าน
ครับ
บี โอ ไอ
ครับ
ทางด้านกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ครับอืม
หลายๆหลายๆหน่วยงานที่ช่วยกันที่ช่วยกันพิจารณา
ครับ
นะครับช่วยท่านนายกพิจารณาครับ
ครับครับแล้วเราแก้ให้เขาได้ไหม <laughs> ที่เขาขอขอ
ผมว่าเราแก้ไปได้หลายเรื่อง
แก้ได้
นะสมัยที่ผมอยู่วอชิงตันเนี่ยนะฮะ
ใช่ อ่า
ทางกระทรวงพาณิชย์นะฮะท่านท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ท่านคุณอลงกรณ์พลบุตรขออนุญาตเอ่ยนาม
อ่าสมัยนั้นอืม
ไปเยือนนะครับเราก็พบจะได้พบกับ
ครับ
ยู เอส เอ บี ซี
อืมอืมอืม
ท่านก็ตอบไปได้หลายเรื่อง
อืม
บางเรื่องเรายังแก้ไขไม่ได้ทันทีเราก็นำมาดูพิจารณาดูว่าถ้าเป็นผลประโยชน์ร่วมกันเป็นผลประโยชน์ของประเทศไทยด้วย
อืม อืม ใช่
เราก็พิจารณาแก้ไขครับ
ครับครับเมื่อเร็วๆนี้มีท่านเอกอัครราชทูตห้าประเทศที่เปิดแถลงข่าวเนี่ยเรื่องนี้เลยเรื่องขอให้ปรับปรุงเรื่องของระเบียบวินัยเรื่องของการใช้ดิจิทัลมากขึ้นเนี่ย เอ่อท่านอธิบดีงงไหมว่าอยู่ดีๆท่านทูตอเมริกันอังกฤษออสเตรเลีย ญี่ปุ่นเนี่ยนะเอ่อเยอรมันด้วยเนี่ยนะที่แถลงข่าวร่วมกันเนี่ยท่านทูตได้เจอท่านทูตทั้งห้าอะไรอย่างว่าเออเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีมาแถลงข่าว
ผมยังไม่พบทั้งห้าท่านนะครับ ก็คือสมัยที่ผมเป็นทูตเนี่ยนะครับ
ฮะ
ก่อนมาเนี่ยหยกๆเนี่ยนะครับถ้าถ้าผมมีอะไรกับรัฐบาลเวียดนามเนี่ยถ้าประเทศไทยอยากต้องการอะไรกับรัฐบาลเวียดนามเนี่ย
ครับ ฮะ
เราจะใช้วิธีในการเข้าไปคุยกับเขารัฐบาลเวียดนามโดยตรงครับ
ใช่ ใช่
นะครับ
ใช่
เราจะไม่ออก พูดตรงๆเราเราจะไม่ออกสื่อ
นะ
นะครับนะครับอันนี้เป็นวิธีการที่เรา
ใช่อืม
ใช้ใช้ในการหารือกับเพื่อนของเรา
อืม อืม
นะครับ
อืม
ได้อย่างได้ผลมากกว่า
ครับอืม
นะครับ นะครับแต่ว่าเรื่องเรื่องที่ห้าทูตออกมาเนี่ย
ครับ
รวมทั้งท่านทูตอเมริกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ท่านพูดมาหลายเดือนแล้ว
ครับ
นะครับสองสามเดือนแล้วเป็นการนำมาสรุปอีกอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งทางรัฐบาลไทยเราก็
ครับ อืมอืม
รับรับฟังนะครับในหลายๆเรื่องก็คงนำไปพิจารณาดูว่าเราจะปรับปรุงทำ
อืม อืม
พิจารณา ได้อย่างไรบ้าง
ครับ
ซึ่งก็มีเป้าหมายร่วมกันนะครับในการส่งเสริม
ครับ
การลงทุนในประเทศไทยครับ
อืมแต่ก็ค่อนข้างแปลกๆที่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่สถานทูตอเมริกัน ซึ่งเอ่อผมดูแล้วก็เออมันไม่เคยปรากฏมาอย่างนี้เลยมาก่อนได้ได้สอบถามไปยังครับทางกระทรวงต่างประเทศว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมท่านจึงต้องแถลงข่าวทำไมไม่มาคุยกับเรา
ครับก็มีการมีการประสานงานไปครับ
มีมีนะ
มีการประสานงานไปแล้วก็มีการเอ่อ
เออ
มีการให้ข้อมูลไปเพิ่มเติมนะครับเอ่อ
อ๋อครับอืมแต่ไม่ได้เป็นการตำหนิติเตียนใช่ไหม
นะครับ ครับ เอ่อไม่ไม่ได้เตรียมติเตียนครับ
อืมอืม
ครับเป็นการพูดคุยให้ประสานงานให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เอ่อมีมีการคุยกันโดยตรงครับครับแต่ผมผมไม่ได้คุยโดยตรงนะครับแต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อ่าเออ
นะครับทางอาจจะเป็นทางกรมอเมริกา
ครับ
นะครับ
แล้วได้บอกไหมว่าต่อไปนี้ถ้ามีอย่างนี้เนี่ยมาคุยกับเราเถอะไม่ต้องแถลงข่าวก็ได้ <laughs> มีไหม
จริงๆจริงๆเราจริงผมว่าเราบอกไปนะครับแล้วก็จริงๆท่านทูตอเมริกันเนี่ย
อ๋อเหรอ
ท่านทูตเดซอมเบรเนี่ยก็ก็ก็เพิ่งมาพบท่านรัฐมนตรี
เดซมเบร อ๋อ
ท่านรองนายก
อ๋อ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศดอนนะครับผมก็เปิดได้นั่งอยู่ด้วย
อ๋อ
นะครับ
อ๋ออ๋อแล้วท่านทูตว่าไงท่านทูตอเมริกันว่าไง
ครับ ตอนนั้นท่านก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้ท่านคุยเรื่องการการส่งเสริมการค้าการลงทุน ที่ท่าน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 รองนายกก็ออกมาให้ข่าว พอสมควร
ใช่ใช่ใช่จำได้ แต่ผมเคยเจอท่านท่านทูตอเมริกันก็ค่อนข้างจะ ตรงเอ่อโฉงชางนะเอ่อพูดภาษาชาวบ้านก็คือค่อนข้างจะโฉงชางค่อนข้างจะอยากแสดงออกพอสมควรเหมือนกันฉะนั้นก็เป็นสไตล์อ่ะเอ่อแต่ผมเองมองว่าสไตล์คล้ายๆกับท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พอสมควรคือ
ครับ
พูด อยากแสดงความคิดเห็นยังไงก็จะพูดออกมาเลยบางทีอาจจะไม่ได้คิดว่าเออแล้วเจ้าของบ้านเขาคิดยังไง <laughs> อ่า
ท่านเป็นนักธุรกิจครับท่านท่านก็อาจจะพูด
ถ้าเป็นนักธุรกิจไม่ใช่นักการทูตนะ
ครับท่านนักธุรกิจครับ
อ่า อ่าใช่ครับ อ่าตกลงตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านอธิบดี <coughs> กรมกรมสารนิเทศกระทรวงต่างประเทศนะภาระหนักที่สุดคืออะไรบ้างครับช่วงนี้
ก็ก็เรื่องเรื่องการชุมนุมนะครับเอ่อ
อืมอืมอืม
เรื่องของการสร้างความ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 เข้าใจนะครับ
ครับ
เอ่อ ให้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 ปรากฏขึ้นนะครับต่อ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 ต่างประเทศรวมทั้งสื่อมวลชนแล้วก็
ครับ ครับ
แล้วก็สังคมระหว่างประเทศนะครับ
อืมอืม
เพราะเพราะหลายๆครั้งเนี่ยนะครับเราเห็นว่าทางผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับก็ มีการ ละเมิดกฎหมายนะครับมีการพูดจาที่เกินเลยไปมากมีการแสดงออกที่เกินเลยไปมากนะครับ
ครับ อืม อืม ครับครับ
เข้าเข้าข่ายบางครั้งเนี่ยทำให้เกิดความเข้าใจผิดมีการ
อืมอืม
ให้ข้อมูลที่ บิดเบือนนะครับมีการละเมิดสิทธิ
อืม ครับ
ของของผู้อื่นนะครับ
อืมอืม
มีการ
อืม
การแต่งเนื้อแต่งกายการแสดงออกที่ค่อนข้างที่ค่อนข้างเข้าข่ายละเข้าข่ายที่อนาจารนะครับ
ครับ อืม อืม
ในในในที่ในที่สาธารณะนะครับมีการปิดกั้นการชุมนุม
อืม อืม
มีการปิดกั้นการจราจรนะครับ
ครับ
ในหลายๆครั้งนะครับ
อืม
ก็ทำให้เรามีความห่วงกังวลครับที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทำให้
อืม
มีความเป็นห่วงกังวลนะครับต่อสถานการณ์
อืม
ต่อนักลงทุนนะครับ
ครับ
ที่นักธุรกิจ
อืม
เสถียรภาพในประเทศไทยนะอันนี้ก็ก็ทำให้เราเป็นห่วงพอสมควรนะครับ
อืม ครับ ครับ
แต่แต่ท่านคุณชัยก็จะเห็นนะครับที่ผ่านมารัฐบาลเราไม่เคยดำเนินมาตรการอะไรที่
อืม
รุนแรงต่อผู้ประท้วงนะครับ
อืมอืม
ผู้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 นำแกนนำประท้วงที่ถูกจับกุมเนี่ยนะครับก็
อืม
เนื่องจากเป็นการละเมิดกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา
อืม
ครับ
อืมอืม
อย่างที่สุดนะครับไม่ไม่ได้ถูกจับกุมเพราะเป็นเพราะมาชุมนุมนะครับแต่เป็นการจับกุมเพราะละเมิดกฎหมายอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นพระราชบัญญัติการชุมนุมเป็นต้น
อืมอืม ครับอืม
นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ได้รับการปล่อยตัวนะครับเพราะว่าเป็นการประกันตัวออกไปนะครับ
อืมอืม อืมครับที่มีข้อกล่าวหาว่าสถานทูตบางแห่งสนับสนุนการชุมนุมอะไรเนี่ย เอ่อท่านอธิบดี ได้เคยจับประเด็นนี้ขึ้นมาพูดกับสถานทูตที่ถูกอ้างถึงไหม
ตัวผมเองยังไม่ได้คุยโดยตรง
อืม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 
นะครับยังยังไม่ได้คุยโดยตรงครับ
อืมแล้วมี
แต่ก็แต่ก็มีเรื่องมีข้อกล่าวหาเรื่องเรื่องเหล่านี้เยอะนะครับเราก็เราก็ติดตามอยู่ด้วยความด้วยด้วยความเป็นห่วงกังวลนะครับ
ใช่ ครับ แล้วเราตรวจสอบข่าวเหล่านี้ไหมว่าจริงไม่จริงที่มีการกล่าวหากันว่ารัฐบาลนี้รัฐบาลนั้นสถานทูตนั้นสนับสนุนอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
เราก็พยายามติดตามนะครับแต่ก็ยัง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 ไม่ยังไม่เห็น
อืม อืม
หลักฐานที่เป็นขาวดำนะครับ
อืมอืม
ว่ามีการสนับสนุนจริงๆนะครับ
อืมอืม
นะครับก็มีมีแต่ที่พูดกันในข่าวค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมอืมครับ เนี่ยก็เป็นภาระที่ทางอธิบดีกรมสารนิเทศต้องนอกจากจะพูดกับสื่อในประเทศสื่อต่างประเทศแล้วก็ยังต้องสถานทูตด้วยใช่ไหมครับสถานทูตต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ทางสถานทูตต่างๆส่วนใหญ่กรมกรมที่รับผิดชอบคือกรม
เป็นหน้าที่ของ
เราเรียกว่ากรมภูมิภาคนะครับ
อ๋อครับ
คือกรมกรมอเมริกา
โต๊ะต่างๆโต๊ะต่างๆใช่ไหม
นะครับกรมกรมต่างๆกรมเอเชียใต้กรมเอเชียตะวันออกนะครับแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องการเมืองภายใน
อืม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 
ทางกรมสารนิเทศในส่วนของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ผู้ที่ดูเรื่องการเมืองภายในคือกรมสารนิเทศนี่แหละครับ
อ่าใช่ใช่
นะครับ
ในยุคโซเชียลมีเดียนี่การทำหน้าที่อธิบดีกรมสารนิเทศคงจะหนักกว่ายุคสมัยก่อนหน้านี้นะครับ นะท่านท่านท่านทูตท่านท่านทูตธานีเนี่ยทำหน้าที่
ก็
อยู่ในกระทรวงต่างประเทศมากี่ปีแล้วเนี่ย
ผมอยู่มา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าปีครับ
ยี่สิบตอนที่เข้าใหม่ๆนี่มันไม่ได้สื่อไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่เลยครับไม่เลย <laughs> ไม่สมัยนู้นยังใช้เครื่องแฟกซ์ยังใช้เครื่อง
เครื่องแฝกใช่ไอ้ยุคสมัยนั้นเนี่ยใช้พิมพ์ดีดอยู่หรือเปล่าตอนที่คุณธานีเข้ามาใหม่ๆ
เอ่อใช้ครับใช้ใช้พิมพ์ดีดแล้วก็คอมพิวเตอร์ส่วนตัวเนี่ยเรายังไม่ยังไม่ยังไม่ครบคนครับ
ยังใช้พิมพ์ดีดแต๊กแต๊กอยู่นะ โอ้
มีมีแค่บางเราต้องเขียนด้วยดินสอแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่พิมพ์ดีดพิมพ์
ดี โอ้
<laughs> ในสมัยนั้น
ใช่ใช่
มือถือไม่มีแน่นอนนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี และการการจะพบปะคนก็ต้องนัดหมายกันเนี่ยนะใช้เวลามากมายเดี๋ยวนี้ส่งสารผ่านไลน์ผ่านไลน์ผ่านอะไรได้ง่ายการสื่อสารเปลี่ยนไปอย่างชนิดที่คาดไม่ถึงจริงๆนะการทูตนี่ก็กระทบมากเลยใช่ไหม ชีวิตของนักการทูตเนี่ยอืม
ครับผมคิดว่ากระทบมากครับเพราะผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐของเราเนี่ยนะครับก็เปิดตัวมากขึ้น
อืม ครับ
เราเราติดต่อโดยตรงนะครับเราเรานัดเองโดยตรง
ครับ ใช่
ใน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 หลายๆในหลายๆส่วน
ครับอืม
นะครับก็เป็นการเป็นการเปิดเปิดตัวไปพร้อมๆกับเทคโนโลยี
อืม ใช่ใช่ใช่
นะครับ นะครับก็ก็เป็นปฏิสัมพันธ์ที่มีความใกล้ชิดมากขึ้นไม่ใช่เฉพาะกับสื่อนะครับกับภาคประชาสังคมกับประชาชนกับผู้นำชุมชน
เนี่ยอืม ใช่ ใช่ใช่
นะครับ กับสถานทูตประชาคมระหว่างประเทศต่างๆครับ
ใช่ อืมอืมใช่เนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนนี้ผมไม่สามารถจะพูดคุยกับท่านอธิบดีอย่างผ่านมือถืออย่างนี้หรอกต้องนัดหมายกันต้องไปหาที่กระทรวง แล้วก็ต้องเดินทางไปแล้วก็เออ <laughs> มี มีเวลาพูดคุยก็ไม่ไม่ยาวนานแล้วก็ต้องเดินทางกลับอีกท่านอธิบดีก็จะต้องล็อกเวลานัดคนกี่คนต่างๆนานาอย่างเงี้ยมันไม่ได้สะดวกเหมือนทุกวันนี้ว่าอ่าถ้าจะคุยกันเราก็ผ่านมือถืออย่างนี้แหละต่างคนต่างก็ประหยัดเวลาไปได้พอสมควรใช่ไหมครับแล้วก็บันทึกเอาไว้ได้ด้วยว่าเออพูดอะไรกันยังไงใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับก็ก็คุยกันมือถือทำให้เทคโนโลยีเราคุยกันได้สะดวกมากขึ้นครับ
อืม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 
ทำให้ผมสามารถสื่อ สิ่งที่เราอยากจะสื่อออกไปนะครับต่อสังคมและต่อ
ใช่
ผู้คนต่างๆเนี่ยครับได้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 รวดเร็วด้วยนะครับ
ถูกต้องเนี่ยอย่างที่เราคุยอยู่ขณะนี้เนี่ยก็มีท่านหนึ่งคุณเพนนี่จุนเพนเนี่ยบอกว่าเนี่ยรับฟังอยู่ที่ฮานอยตอนเนี้ย <laughs> คงรู้จักท่านทูตมั้งเนี่ยคุณเพนนี่บอกว่าสวัสดีค่ะท่านทูตธานีรับฟังท่านตลอดขอส่งกำลังใจในหน้าที่ใหม่ สวัสดีคุณสุทธิชัยรับฟังชัดเจนที่ฮานอยเวียดนามอย่างนี้ใช่ไหมเออถ้าเป็นในอดีตไม่มีทางที่คนที่อยู่ฮานอยจะได้ยินเราคุยอะไรกัน
ครับ <laughs>
อ่าฮะ
ครับ
อ่าวิอ่าวิถีชีวิตนักการทูตก็ดีนักข่าวก็ดีเนี่ย พูดถึงสองอาชีพเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะเลย เพราะเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นซึ่งผมคิดว่าถ้าเราใช้เป็นประโยชน์เนี่ยประชาชนก็ได้ประโยชน์จากการรับทราบข้อมูลข่าวสารที่ทันท่วงที แต่ว่าถ้าใช้ไม่เป็นไปฟัง fake news หรือว่าไปใช้ในทางที่ผิดมันก็จะเป็นอันตรายเช่นเดียวกัน ใช่ไหมครับอืม
ครับ ใช่ครับใช่ครับผมคิดว่าเอ่อก็ก็เป็นหน้าเป็นหน้าที่นะครับเป็นหน้าที่ของของของภาครัฐโดยเฉพาะ
อืมอืม ครับ อืมอืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากกระทรวงต่างประเทศก็จะมีกรมสารนิเทศนะครับที่เราต้องออกมา
ใช่ อืม
สื่อสารต่อสังคมนะครับต่อประชาคมระหว่างประเทศต่อสื่อต่างประเทศ
ครับ ครับ
อย่างต่อเนื่องนะครับสร้างความเข้าใจให้ปรากฏสร้างความชัดเจน
อืม ครับ
ให้ปรากฏนะครับท่าท่าทีของเรานะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
อืม
fake news นะครับหรือว่า
yeah
ฝ่ายที่ต้องการจะส่งส่งข้อมูลที่
อืม
ด้านเดียวนะครับหรือว่าด้านที่บิดเบือนไม่ถูกต้องเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ก็จะทำให้เกิดความสับสนขึ้นได้
ใช่
นะครับ
ใช่เห็นว่า
เป็นอันมาก
เห็นว่าท่านอธิบดีก็มีการจัดรายการผ่าน Facebook Live ด้วยเหรอครับหรือวิทยุรายการที่ทำเอง
ครับเป็นรายการ Spokesman Live นะครับ
อ๋อ <laughs> ไลฟ์ด้วยนะ
ทุกทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เลยครับ
ผมขอถือ
อ๋อ
อนุญาตขอประชาสัมพันธ์นะครับและแขก
ได้เลยครับ
คุณสุทธิชัยผมก็ได้เชิญนะครับมามาร่วมรายการกับเรานะครับกำลังนัดวันกันอยู่
<laughs> อ่าฮะ
นะครับ
ได้เลยครับ
ครับ คงคง
ได้เลยครับแล้วก็แล้วก็ดีครับที่ทางการเนี่ยเริ่มจะใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารตอบคำถามต่างๆฉะนั้นท่านอธิบดีอ่าก็จะเป็นอธิบดีคนแรกๆมั้งที่จะมีรายการผ่านทางไลฟ์
เชิญคุณสุทธิชัยได้เลย
Spokesman Live เหรอครับ <laughs> สดจากโฆษกอือฮะ
ผมผมเอาตามคุณสุทธิชัยไลฟ์
<laughs> อ่า
แค่ ของเราเป็นของเราเป็นแค่เอ่อแค่นำเสนอข้อมูลนะครับผมก็เป็นแค่มือสมัครเล่น
อ่า ครับ ใช่
นะครับ
<laughs> แต่ว่าตอบคำถามได้ใช่ไหมถ้ามีคนถามมา เอ่อเอ่อท่านอธิบดีไลฟ์ก็พร้อมจะตอบคำถามเพราะว่าเนี่ยคือการสื่อสารสองทาง
ครับ
ที่เป็นประโยชน์
ครับ
ที่
ครับ
ควรจะนำมาซึ่งเอ่อการได้แลกเปลี่ยนข้อมูลที่ถูกต้องตรวจสอบกันได้ผมว่าตรงเนี้ยจะช่วยได้เยอะเลยครับใช่ครับ
ครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับครับครับดังนั้นใครที่สนใจติดตามนะครับทุกวันศุกร์บ่ายสามโมงเลยครับบ่ายสามโมงครึ่ง
บ่ายสามโมงครึ่งครับ
สามโมงครึ่งทาง Facebook Live นะครับ
ครับ
เพจอะไรใช่ใช่ของของเพจอะไรครับชื่อ
ของกระทรวงต่างประเทศ เอ่อเรามีเอ่อของกระทรวงการต่างประเทศครับ Ministry of Foreign Affairs
ชื่อกระทรวง Minister of Foreign Affairs
ครับใช้กระทรวงต่างประเทศก็ขึ้นแล้ว
เอ่อกดคำว่า Minister of Foreign Affairs Thailand ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อืม ใช่เลยครับ
ใช่ครับ
นี่แหละผมคิดว่า
นะครับ
ราชการเราเจ้าหน้าที่เราก็ควรจะใช้สื่อเหล่านี้เพื่อที่จะ สื่อสารตอบคำถามแล้วก็อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อเราจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องเราจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าข้อมูลมันต้องออกมาข้อมูลต้องออกมาทุกฝ่ายจะได้รับฟังพร้อมๆกันนะครับครับขอบพระคุณมากเลยครับท่านอธิบดีธานีเช้าวันนี้ที่มาคุยกัน
ครับ ครับ ครับขอบพระคุณครับคุณสุทธิชัยให้โอกาส
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกันใหม่ครับ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทางทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.